สวัสดีครับ ช่างกบนะครับ วันนี้จะมาซ่อมบอร์ดของ electrolux ฝาหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดของฝาหน้ารุ่นเก่านิดนึงนะครับ ก็รุ่นนี้มันจะมีสวิตช์แล้วก็ หลอดไฟ LED แสดงผลนะครับ ก็ใช้กับ electrolux รุ่นเก่าหลายรุ่นนะครับ บอร์ดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสังเกตดูว่า มันเสียที่อะไรนะครับ อาการคือมันดับนะครับ คือไฟไม่ติดเลยนะครับ เนี่ยดูสังเกตดีๆจะมี R ตัวหนึ่งไหม้นะครับ คือตัวนี้นะครับ ไหม้อยู่นะครับ แล้วก็ R ตัวนี้ไหม้เนี่ยมันจะมีสาเหตุมาจากตัว IC ตัวนี้นะครับ IC Power Switching ตัวนี้นะครับ LNK 304ครับ GN นะครับ เบอร์ของมันนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันมีเหมือนรอย อาร์ครอยทะลุนะครับ ตรงบริเวณขาตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆมันจะมีคราบเขม่าดำๆเห็นไหมครับ แล้วก็จุดโลหะเล็กๆนะครับ เหมือนไฟมันวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยคือมัน น่าจะเสียแล้วแหละ แล้วเวลาวัดเราต้องวัดค่อมที่วัดเบื้องต้นนะครับ เราจะต้องวัดค่อมที่ C ตัวโวลต์สูงตัวนี้นะครับ ซึ่ง C ตัวนี้มีค่าประมาณ 10 ไมโคร 400 โวลต์นะครับ แต่ในวิดีโอมันถ่ายให้ไม่เห็นชัดไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าแสงมันไม่พอนะครับ ก็เราจะต้องทำการวัด เบื้องต้นที่บริเวณขานะครับ ขั้วบวกกับขั้วลบของ C โวลต์สูงตัวนี้นะครับ โดยใช้มิเตอร์ย่าน R คูณ 1 วัดนะครับ แล้วก็ลองทำการสลับสายบวกลบดูนะครับ ถ้ามันดีอยู่นะครับ มันจะขึ้นข้างหนึ่งแล้วก็ไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ ขึ้นมันก็จะขึ้นไม่สุดสเกลนะครับ ถ้าขึ้นสุดสเกลทั้งสองข้างแสดงว่าช็อตนะครับ แต่อันเนี้ยขึ้นทั้งสองข้างแต่ว่าไม่สุดสเกลจะอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าโอห์มนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเสียเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปกติแล้วมันจะขึ้นแค่ข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดตัว IC ตัวนี้มานะครับ จริงๆแล้วพวกนี้ขามันจะเคลือบด้วยฉนวนอยู่นะครับ ถ้าเราให้ความร้อนสูงๆมันก็จะ ติดขาออกมาได้อยู่นะครับ ขามันจะติดออกมากับตะกั่วได้อยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าเราให้ความร้อนต่ำๆมันก็อาจจะยากหน่อยนะครับ นี่ผมก็ทำการไล่ตะกั่วที่ขา IC เพื่อที่จะทำการถอดโดยใช้เนี่ยครับ อุปกรณ์พิเศษก็คือสายไฟเก่านะครับ สายไฟเก่าเพื่อให้ความร้อนมัน ได้ทั่วทุกขาแล้วก็ดึงออกทีเดียวมันจะง่ายนะครับ ออกมาแบบนี้ครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือตัวชิป พวก R พวก C ตัวเล็กๆที่อยู่บริเวณข้างๆมันนะครับ อย่าไปโดนนะครับ ไปโดนเดี๋ยวก็หลุดออกมาตามกันนะครับ เดี๋ยวผมทำการถอด IC เสร็จแล้วก็ทำการไล่ตะกั่วที่ขา C ขั้วโวลต์สูงนิดนึงนะครับ เพื่อเดี๋ยวผมจะทำการวัดเปรียบเทียบดูว่าเวลาผมถอด IC เสร็จแล้ว ลองวัดดูแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ใช้มิเตอร์ย่าน R คูณ 1 วัดแล้วมันจะเป็น เหมือนเดิมเมื่อกี้ไหมนะครับ ก็วัดให้ดูอีกรอบนะครับ นี่คือถอด IC ออกแล้วไม่ขึ้นทั้งสองฝั่งเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูอีกทีตอนใส่ IC ตัวที่เปลี่ยนใหม่เข้าไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน R ตัวนี้กันนะครับ ตัวที่ไหม้นี่นะครับ คือถ้า IC ตัวนี้มันเสียมันช็อตนะครับ R ตัวนี้มันก็จะไหม้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะ เป็นการ protect วงจรนะครับ ไหม้แล้วก็มันก็จะขาดนะครับ นี่ผมจะวัดให้ดูที่ R คูณ 1 แล้วกันนะครับ ว่ามันขาดไหมนะครับ ก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับแค่แรงไปหน่อยก็ ขาดออกจากกันเลยแบบนี้ก็ ขาดของจริง เดี๋ยวก็ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเอาIC ตัวใหม่เข้าไปนะครับ อันนี้ใช้ตัวดูดตะกั่วแบบดั้งเดิมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราใช้ที่ดูดตะกั่วปริ้นมันจะช้ำนะครับ มันอาจจะลอกออกมาได้ อันนี้ก็ ผมใช้ฟัก สายไฟนะครับ ชุบฟักแล้วก็ ดูดตะกั่วตัวที่ติดขา IC ตัวที่ บริเวณที่ขา IC ที่เราจะเอาไปใส่ตำแหน่งเดิมเนี่ยนะครับ ออกมาให้มันเรียบนะครับ เพื่อเดี๋ยวเราเอา IC ตัวใหม่ใส่เข้าไปมันก็จะได้ สนิทนะครับ พอดีนะครับ การใส่ขา IC ก็ตามวิดีโอเลยนะครับ ผมก็จะใส่ทะแยงก่อน นะครับ กดให้มัน แนบสนิทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทยอยบัดกรีขาอื่น ทีหลังนะครับ R ตัวนี้คือค่า 47 โอห์ม 3 วัตต์นะครับ ใส่แทนตัวเดิมไป ทีนี้ถ้ามันมีคราบเขม่าหรือคราบอะไรเวลา เราบัดกรีมัน สกปรกเราก็ทำความสะอาดนิดนึงก็ได้นะครับ โดยการใช้ ทินเนอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวัดให้ดูเห็นไหมครับ ลองสลับมิเตอร์ย่าน R คูณ 1 เหมือนเดิมนะครับ มันจะขึ้นข้างหนึ่งประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งมันจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็มิเตอร์มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ ก็เป็นประมาณนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ทำความสะอาดโดยทินเนอร์นิดนึงนะครับ ก็เพราะว่าคราบสกปรกมันมีเยอะ ทำการทดลองนะครับ โดยใช้ปลั๊กทดลองที่เคยใช้งานซ่อม ปลั๊ก switching ที่ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับ ได้แล้วเห็นไหมครับ ติดละ แบบนี้ก็โอเคผ่านแล้วนะครับ สำหรับตัวเสียของมันก็คือ IC ตัว switching แล้วก็ R นะครับ เพราะว่า IC switching มันช็อตอยู่นะครับ มันอาจจะไม่ช็อตจังๆ แต่ว่ามันช็อตนิดหน่อย มันก็ทำให้ R ไหม้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ LNK 304 GN นะครับ ขามันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ก็ step ต่อไปก็เหมือนเดิมครับ เอา น้ำยาวานิชมาเคลือบนะครับ ให้มัน ไม่ชื้นนะครับ แล้วก็เป็นฉนวนด้านนอกเผื่อ มีแมงมีอะไรมาเกาะมันจะได้ไม่ช็อตง่ายๆนะครับ ก็กันชื้นด้วยกันช็อตด้วยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ
แก้ว